สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ ผมไปเจอเคล็ดลับโดยบังเอิญครับ เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูข่าวสาร ดูคลิปวิดีโอต่างๆ เข้าไปส่องคอมเมนต์เป็นหลัก ผมสังเกตเห็นบางคนคอมเมนต์แล้วมียอดไลค์สูงๆ เข้าไปส่องในช่องของเขานะ ปรากฏว่ามียอดติดตามครับ หลักพันขึ้นไป ซึ่งรองรับการเปิดสร้างรายได้ แต่ไม่มีวิดีโอหรือมีแค่คลิปเดียว หมายถึงเขาคนนั้นมีผู้ติดตามมาจากการที่เข้าไปคอมเมนต์ ถ้าเขาคนนั้นอัปโหลดคลิปวิดีโอเยอะแบบนี้แล้วอะไรจะเกิดขึ้น นี่ผมมีวิดีโอประมาณ หนึ่งพัน คลิปนะ ผมจึงมีรายได้ แต่บางคนไม่มีคลิปวิดีโอหรือมีแค่คลิปสองคลิป ผู้ติดตาม เจ็ดพัน สามพัน โอ้โห มันหมายความว่าไงครับ เราควรที่จะเล็งเห็นศักยภาพในเรื่องของเข้าไปคอมเมนต์แล้วมีผู้ติดตามเข้ามา ห้ามคอมเมนต์เป็นสแปมเด็ดขาด ฝากกดติดตามด้วยนะ เข้ามาเยี่ยมชมช่องด้วยนะ แบบนี้ไม่เอานะครับ ต้องใช้ศิลปะการเขียนข้อความที่ดึงใจผู้ชม คอมเมนต์แล้วมันดูเท่ เข้าท่าแฮะ แล้วมีคนเข้ามากดไลค์หรือตอบกลับเยอะๆ คอมเมนต์ของคุณจะถูกดันขึ้นมาอยู่ด้านบน จากช่องที่มียอด Subscribe สูงๆ หลัก สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน เมื่อเขาอัปโหลดคลิปปุ๊บ ก็รีบเข้าไปคอมเมนต์ในทิศทางบวก ผมไม่สามารถอธิบายได้ว่าคอมเมนต์ยังไงแล้วให้มีผู้คนเข้ามาสนใจกดไลค์หรือตอบกลับ ผมไม่ใช่สายคอมเมนต์และไม่มีเวลาไปนั่งคอมเมนต์ดูคลิปต่างๆ แต่ผมผมสังเกตเห็นหลายคนนะ ที่ทำแบบนี้นะครับ แล้วเขามียอด Subscribe พุ่งขึ้นผิดปกติ ทั้งที่ไม่มีคลิปวิดีโอ หรือมีแค่คลิปสองคลิป ยูทูบเบอร์มือใหม่ครับ ถ้ายอดติดตามต่ำเกินไป ก็ควรใช้วิธีการทำตามที่ผมแนะนำกล่าวมาข้างต้นนะครับ คอมเมนต์เป็นหลักในช่องที่มียอดซับสูงๆ และได้รับความนิยมสูงนะ จากนั้นคุณก็อัปโหลดคลิปวิดีโอเป็นประจำทุกวันทุกวันให้สอดคล้องกับเนื้อหาของช่องของคุณ เมื่อครบ หนึ่งพัน Subscribe สี่พัน ชั่วโมงก็สามารถเปิดสร้างรายได้ผ่าน ซึ่งก็มีเงื่อนไขมากมายไปดูคลิปที่เกี่ยวข้องตัวไอมุมขวานะ บางคนที่เข้าไปคอมเมนต์ คอมเมนต์เกือบทุกคลิปที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย ก็ได้รับยอดผู้ติดตามเข้ามา ทั้งที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ด้วยซ้ำแต่มียอดผู้ติดตามพุ่งทะยานขึ้นไป ช่วงท้ายแถมให้นะครับ เทคนิคการคอมเมนต์ให้ให้มีช่วงเวลาแบบนี้ หมายถึงคุณพิมพ์หมายเลข ตอนนี้สมมุติว่าผมพิมพ์ที่ สองนาทียี่สิบสามวิ นั่นหมายถึงพิมพ์แบบนี้นะครับ สอง แล้วเครื่องหมายโคลอน สอง สาม เว้นวรรค นั่นหมายถึงเมื่อผู้คนคลิกที่ตัวเลขเวลามันจะลิงก์ไปที่เวลานั้นทันที มันอาจจะมีเหตุการณ์สำคัญ ตลก เฮฮา สวยงาม บัดซบอะไรก็แล้วแต่ครับ ช่วงเวลานี้ คุณก็พิมพ์ตามที่ตามที่ผมแนะนำ จากนั้นก็เว้นวรรคอย่าลืมนะครับ ถ้าขึ้น ขึ้นสีน้ำเงิน หมายถึงลิงก์มันทำงานนะครับ เมื่อคนคลิกปุ๊บนะก็จะเชื่อมโยงไปช่วงเวลานั้นทันที อำนวยความสะดวก คนที่เข้ามาส่องคอมเมนต์ ก็อาจจะทำให้ได้ยอดไลค์คอมเมนต์ ตอบกลับคอมเมนต์ดันคอมเมนต์ของคุณให้อยู่ในอันดับที่หนึ่งเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะว่าคอมเมนต์อันดับหนึ่งแล้วคอมเมนต์นี้นะครับ ก็เป็นการให้กำลังใจทิศทางการคอมเมนต์นะ ได้ยอดไลค์สามร้อยกว่าไลค์นะฮะการตอบกลับ ยี่สิบสี่ ก็ไปส่องช่องของเขานะ เป็นผู้ใช้ ยูทูป ธรรมดาไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะมีรายได้เป็นยูทูบเบอร์อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจ ก็สามารถที่จะสร้างช่องฝากกด Subscribe ช่องนี้ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์นะ ว่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอล่าสุด มีเคล็ดลับทุกวันนะครับ อัปโหลดคลิป คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ ยูทูป ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ